ถ้าเราจะมีชีวิตอยู่สัก100 ปี แต่เราไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้กับตนเอง ถ้าทำประโยชน์ให้กับสังคม ไม่เป็นผู้ที่มีศีล ไม่มีการบริจาคทาน ไม่เจริญสมาธิภาวนา เราก็เหมือนกับอยู่เปล่าๆ ไม่มีประโยชน์ รอวันที่เราจะมีโรคภัยไข้เจ็บ แล้วญาติก็พาไปเผาทิ้งไป ไม่มีประโยชน์อะไรเลย แต่ถ้าใครที่มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียว แต่รู้จักทำประโยชน์ มีการให้ทาน รักษาศีลอยู่เสมอ สวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรม ประพฤติตนให้เป็นประโยชน์แก่โลก แก่สังคม แก่ตัวเอง ถึงแม้ว่าคนนั้นจะมีชีวิตอยู่เพียงวันเดียว ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ประเสริฐกว่า ญาติโยมทั้งหลาย พุทธเจ้าได้ตรัสอย่างนี้ และเราอยู่ทุกวันนี้อยู่เพื่อใคร ก็อยู่ต้องการที่จะเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลาน ถึงแม้บางทีเราทำอะไรไม่ได้แล้ว หูตาฝ้าฟาง ร่างกายถดถอย ฟันเริ่มหักหนังเริ่มเหี่ยว ร่างกายเริ่มที่จะใช้ไม่ได้ แต่เราก็มีศีลมีธรรม นำความรู้ นำประสบการณ์ที่เรามีอยู่ สั่งสอนลูกหลานให้เป็นคนที่มีความขยัน มีความซื่อสัตย์ มีความอดทน หรือเรามีความสำเร็จอะไรให้ลูกหลานได้เห็น ก็ต้องใช้ความรู้ ใช้ความสามารถสติปัญญาที่เราได้สั่งสมประสบการณ์ต่างๆ สอนลูกสอนหลานเรา มีโอกาสเราก็แนะนำ เราก็ให้ทานไป รักษาศีลไป ซึ่งเราก็เป็นวัยที่เตรียมตัวลาโลก ไม่มีใครมาอยู่ในโลกนี้ได้ตลอด ไม่เกิน100 ปี หรือ 120 ปีที่เขาอยู่กัน เมื่อเป็นเช่นนี้ เรารู้ว่าสักวันเราต้องจากสิ่งเหล่านี้ไปแม้แต่สังขารร่างกาย เราก็เอาอะไรล่ะตอนเนี้ย ทำอะไรปลื้มใจทุกวันหรือเปล่า เรามีความปลื้มใจ มีความภาคภูมิใจในตัวเราหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งลูกหลานที่เป็นเชื้อสายโลหิต
แม้แต่
ที่แตกหน่อไปจากเรา เขามีความรู้สึกอบอุ่น มีความปลื้มใจ มีความเคารพศรัทธาในตัวเราหรือเปล่า ฉะนั้นศีลธรรม ความมีสัจจะ ความเป็นผู้ซื่อตรง ความเป็นบุคคลที่มีความประพฤติเป็นตัวอย่าง สามารถจะสอนให้ลูกหลานประพฤติปฏิบัติ สิ่งนี้ก็มีความจำเป็นต่อเราเหมือนกัน ฉะนั้นเราจะใช้ชีวิตให้มีความสุขในโลกนี้ เพราะนานกว่าเราจะต้องมาที่นี้อีก นั้นทำชีวิตของเราให้น่าอยู่ เอาสิ่งรอบข้างเรามาให้มันน่าดูน่าชม หรือบางคนที่ตายไปแล้วเขาก็อยากจะอยู่ แต่คนอยู่บางทีก็อยากจะตาย แต่ความหมายมันก็คือ อยู่ที่ไหนก็ได้ให้เรารีบทำความดี ให้เราสั่งสมบุญไว้ หรือถ้าเราอยู่ด้วยธรรมเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ในดงในป่าในเมือง ในเขาบ้านเล็กบ้านน้อยเรือนใหญ่ มันก็มีความสุขไปซะทั้งหมด ถ้าเรามีคุณธรรม ถ้าเรามีศีล ทำในสิ่งที่อิ่มใจนะโยม ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนกินทำพูดคิดอะไร จิตใจเราก็จะปลอดโปร่ง จิตใจเราก็จะมีความผ่องใส ตามหลักที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ ต้องทำใจให้บริสุทธิ์เว้นจากบาปกรรม เว้นจากกรรมชั่ว การพูดไม่ดี การพูดไม่เพราะฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เหตุเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้จิตเราหม่นหมอง จิตเราไม่สะอาด จิตเราไม่ผ่องใส ฉะนั้นทำจิตให้ผ่องใสนะโยม ทำใจให้สบาย ถึงแม้ว่าวันคืน ล่วงไปมันก็ 24 ชั่วโมง มันก็เหมือนเดิมๆ แต่ทำไงใจเราจะได้เปลี่ยน ใจเราจะได้ผ่องใส ให้มองดูโลกนี้ให้เป็นของที่น่าอยู่ น่าชื่นน่าชม อย่าไปเบื่อโลก โลกนี้เป็นสิ่งที่เราจะได้สร้างบุญ ได้สร้างบารมี เพื่อเราจะได้อยู่กับลูกกับหลาน เป็นมิ่งเป็นขวัญ แก่ลูกแก่หลานเป็นกำลังใจทำมาหากินแก่เขา เพราะว่าเขาก็พยายามต่อสู้ให้ชีวิตประสบความสำเร็จมีเงินมีทองสร้างบ้านสร้างเรือน เพื่อเราเพื่อต้องการจะอวดเรา ว่าเขามีความขยันมีความหมั่นเพียร ได้เป็นปูชนียบุคคลของเขาเจริญพร